เคยสงสัยกันไหมครับว่าแค่โพสต์เดียวบนโซเชียลมีเดียจากบุคคลสำคัญระดับโลกเนี่ยจะสามารถสร้างแรงกระเพื่อมทางการทูตข้ามทวีปได้ขนาดไหน เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นจากการประกาศที่น่าประหลาดใจมากๆ เกี่ยวกับความขัดแย้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ดูเหมือนจะไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยครับ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลย นั่นก็คือตัวประกาศที่กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมานี่แหละครับ นี่แหละครับ ข้อความที่ปรากฏขึ้นมาเป็นคำประกาศที่ชัดเจนแล้วก็เด็ดขาดจากโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งฟังดูแล้วเหมือนเป็นข่าวดีครั้งใหญ่เลยนะครับ เป็นความก้าวหน้าทางการทูตที่สำคัญมากๆ แต่คำถามก็คือมันเป็นความจริงหรือเปล่า คือในโพสต์นี้บน Truth Social เนี่ยนะครับเขาอ้างว่ามีการตกลงหยุดยิงกันแล้วนะ โดยจะปรับไปใช้ข้อตกลงสันติภาพฉบับเก่า และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ มีการอ้างด้วยว่าได้คุยกับผู้นำจากทั้งไทย กัมพูชา แล้วก็มาเลเซียด้วยครับ แต่แล้วเรื่องมันก็พลิกครับ ไม่นานหลังจากนั้นเลย รัฐบาลไทยก็ได้ออกมาตอบสนองทันที และคำตอบนั้นก็สวนทางกับคำกล่าวอ้างอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ตรงนี้เราจะเห็นความแตกต่างที่มันชัดเจนแบบสุดๆเลยนะครับ ข้างหนึ่งบอกว่าตกลงที่จะหยุดยิง แต่อีกข้างหนึ่งจากฝั่งรัฐบาลไทยเลยนะ บอกว่าไม่ได้ตกลงเรื่องการหยุดยิง โอ้โห นี่คือใจกลางของเรื่องเลยครับ ที่คำพูดของสองฝั่งนี้มันอยู่คนละขั้วกันเลย และเพื่อตอกย้ำการปฏิเสธให้มันชัดแบบชัดสุดๆ ไปเลยนะครับ นี่คือคำกล่าวจากรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทยในตอนนั้น ซึ่งไม่ใช่แค่การปฏิเสธนะครับ แต่เป็นการยืนยันเลยว่าจะยังคงปฏิบัติการทางทหารต่อไป ซึ่งมันเป็นภาพที่แบบตรงกันข้ามกับการหยุดยิงอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่การออกมาแก้ข่าวนะครับ แต่มันส่งผลกระทบไปถึงความรู้สึกและความสัมพันธ์ในระดับระหว่างประเทศแบบลึกๆเลย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยในขณะนั้น คุณศรีศักดิ์พงเกตแก้ว ได้ให้ความเห็นเอาไว้ การใช้คำว่าคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเนี่ยนะครับ ในแวดวงการทูตแล้วถือว่าแรงมากนะครับ เป็นการแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจนเลย มันบอกเป็นนัยยะเลยว่านี่ไม่ใช่แค่ความผิดพลาดธรรมดาธรรมดา แต่อาจจะเป็นการบิดเบือนความจริงกันเลยทีเดียว แล้วทำไมทำไมท่าทีของฝั่งไทยถึงดูจริงจังกับเรื่องนี้มากเป็นพิเศษล่ะครับคำตอบเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่แค่เนื้อหาของข่าวอย่างเดียวนะครับ แต่มันมีรากฐานมาจากประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ที่ยาวนานมากๆ ระหว่างสองประเทศนี้ คือต้องเข้าใจก่อนว่าในฐานะที่ไทยเป็นพันธมิตรที่เก่าแก่ที่สุดของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคนี้เลยนะครับ การที่พันธมิตรคนสำคัญออกมาให้ข้อมูลที่มันคลาดเคลื่อนแบบนี้ มันก็เลยสร้างความผิดหวังอย่างมากให้กับฝ่ายไทย ที่เขาก็คาดหวังว่าจะได้รับความเข้าใจในสถานการณ์ที่ถูกต้องมากกว่านี้จาก partner คนสำคัญ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ฟังมุมมองจากฝั่งการเมืองและการทูตไปแล้วเนี่ย ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนมุมมองกันบ้าง มาดูข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในพื้นที่กันดีกว่า ว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นยังไงกันแน่ และนี่คือข้อเท็จจริงจากในพื้นที่ที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ข้อมูลจากกระทรวงกลาโหมของไทยเนี่ยยืนยันชัดเจนเลยว่าการสู้รบยังคงดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันคนละเรื่องกับคำว่าหยุดยิงโดยสิ้นเชิงเลยครับ และนี่คือรายละเอียดของสถานการณ์จริงที่น่าสลดใจมากครับ มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องในจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญ มีการใช้จรวดหลายลำกล้องอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามาในฝั่งไทยด้วย และที่สำคัญที่สุดก็คือ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันได้สร้างความสูญเสียทั้งชีวิต และบาดแผลให้กับทั้งพลเรือน แล้วก็ทหารของไทย นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นในสนามรบจริง ๆ ครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดตามกันนะครับว่า ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันแพร่กระจายได้เร็วขนาดนี้ แค่ปลายนิ้วสัมผัส เมื่อคำพูดที่ทรงพลังมันสวนทางกับความจริงที่เจ็บปวด สุดท้ายแล้ว ใครกันแน่ที่เป็นคนควบคุมเรื่องราวทั้งหมด และใครกันที่เป็นคนกำหนดการรับรู้ของเรา